สรุปข่าวที่แมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้โยงวานบิสซาก้าอยากจะย้ายไปซบที่อินเตอร์มิลานนะเดี๋ยวกันนี้จะมีดีลสลับขั้วไหมนะฮะเมื่อทางด้านของสื่ออังกฤษเปิดเผยนะว่าอารอนวานบิสซาก้ามองโอกาสในการย้ายไปเล่นกับทางด้านของฝั่งอินเตอร์มิลานแชมป์อิตาลีนะโดยมีการรายงานมาก่อนหน้านี้เปิดเผยเลยนะว่าเวสต์แฮมพยายามติดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อจะขอดึงตัววานบิสซาก้าแต่ว่าล่าสุดนั้นขุนค้อนกำลังได้ตัวนุสซารีมาซาราอุยมาทำหน้าที่แบ็คขวารายใหม่แล้วขณะนั้นทอล์กสปอร์ตเผยนะว่าสาเหตุที่เดอะบินเดอะแฮมเมอร์นะฮะหันไปเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกนั้นเพื่อจะขอดึงแบ็คโมร็อกโกก็เป็นเพราะว่าพลาดหวังการคว้าตัววานบิสซาก้ากับทางด้านของผีโดยการรายงานข่าวระบุต่อไปอีกนะว่าแบ็คขวาวัยสิบหกปีรายนี้สนใจจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของฝั่งอินเตอร์มิลานในเวทีเซเรียอาอิตาลีมากกว่านะหลังมีการรายงานข่าวว่าผีเองนั้นพร้อมจะปล่อยอดีตแข้งคริสตัลพาเลซออกจากทางทีมไปแต่ใดก็ตามยังไม่ทราบท่าทีของงูใหญ่อินเตอร์มิลานว่าจะพร้อมเข้าหาวานบิสซาก้าในครั้งนี้หรือไม่เพราะที่ผ่านมานั้นสโมสรดังอิตาลีดำเนินการในการดึงนักเตะเข้าสังกัดโดยเล็งไปที่ผู้เล่นหมดสัญญาเป็นสัดส่วนใหญ่ซึ่งวานบิสซาก้าก็จะกลายเป็นตัวสำรองในทีมผีแดงหลังจากที่เสียตำแหน่งให้กับทางด้านของจีโก้ดาโรดในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมวานบิสซาก้านะฮะก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ย้ายออกไปจริงๆแต่ถ้าเกิดดีลนี้มีการแลกตัวกันเกิดขึ้นจริงก็ดีกับผีนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยสโคชี้ผีต้องหาหอกเป้าประสบการณ์สูงดึงมาร่วมทีมให้จงได้โดยการที่ทางด้านของพอลสโคตำนานกองกลางของแมนยูชี้เลยได้ว่าสโมสรต้องซื้อกองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์และก็สามารถฝากความหวังในการทำประตูเข้ามามีส่วนร่วมกับทางทีมได้โดยการนี้ปีศาจแดงลงทุนไปแล้วมากถึง เก้าสิบห้า ล้านปอนด์นะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้กับการซื้อโจชัวเซอร์ซีและก็เบรนี่โยโรเข้ามาเพื่อจะลุยซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาผิดหวังจบไกลมากถึงที่ แปด ในพรีเมียร์ลีกแม้จะไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ก็ตามทีแม้ว่าจะมีกองหน้าอย่างทางด้านของบรัสโซชอยรุนรวมไปถึงเซอร์ซีที่เข้ามาเสริมแต่ทางด้านของฝั่งสโคเองนั้นก็มองว่านักเตะที่ทีมต้องการจะเสริมคือหัวหอกตัวเป้าที่มีประสบการณ์ที่จะพิสูจน์ตนเองมาแล้วและก็พร้อมจะพังตะข่ายให้กับทางทีมใดทีมหนึ่งทันทีเมื่อผมคิดถึงแมนยูน่ะเหรอผมคิดถึงกองหน้าตัวเป้าที่ยอดเยี่ยมสโคที่กล่าวผมคิดว่าพวกเขานั้นมีนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่เมื่อปีที่แล้วอย่างทางด้านของฝั่งรัสซุสฮอยรุนซึ่งพวกเขาต้องพึ่งพาและก็มันดูไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นักเขายังเด็กอยู่และยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายทีมซื้ออีกหนึ่งตั้งแต่อายุน้อยเข้ามาคือเซอร์ซีผมอยากจะเห็นกองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยในเรื่องนั้นพร้อมกับรับประกันเรื่องของการทำประตูในครั้งนี้ได้อีกด้วยผมไม่รู้นะว่าจะมีนักเตะแบบไหนในตลาดนักเตะในครั้งนี้หรือไม่แต่ผมคิดว่าพวกเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะพิสูจน์ตนเองมาแล้วและก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้ในช่วงปีหน้า ในครั้งนี้นั่นเองนะอ่านะผมเป็นได้ว่างานนี้สโคก็ได้แนะนำแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฮันนิบาลเบมบี้จอดจะซบเรนเจอร์แบบยืมตัวนะโดยทางด้านของทางด้านฝั่งฮันนิบาลเบมบี้นะฮะกองกลางของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังจะย้ายไปเล่นกับทางด้านของเรนเจอร์แบบยืมตัว โดยกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไม่สามารถที่จะสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จโดยที่ครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาถูกส่งไปให้กับเซบีย่ายืมตัวไปใช้งานแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องกลับไปถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ตามการรายงานจากทางของสื่อตุนิเซียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาระบุว่ากองกลางในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เตรียมจะออกไปเดินทางอีกครั้งด้วยการเล่นแบบยืมตัวที่เรนเจอร์อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนนะว่าผีแดงนั้นจะดำเนินการในลักษณะใดต่อไปเพราะหากพิจารณาจากสัญญาซึ่งจะเหลือเพียงแค่เพียงแค่ปีเดียวจะทำให้การยืมตัวที่เรนเจอร์อาจจะไม่สมเหตุสมผลในครั้งนี้ก็เป็นได้ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวจะลุล่วงหากว่าฮันนิบาลเนี่ยยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือกรณีที่นักเตะมีเงื่อนไขขยายสัญญาโดยส่วนหลังเนี่ยไม่ได้ถูกระบุในการรายงานในครั้งนี้โดยตามที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าฮันนิบาลนั้นจะถูกส่งไปให้กับทางด้านของเซบีย่ายืมตัวไปใช้งานแต่ว่ากองกลางตุนิเซียรายนี้ลงสนามบนเวทีลาลิก้าสเปนเพียงแค่หกเกมและตอนนี้ก็กำลังจะได้โอกาสในการย้ายไปลีกสกอตแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอูกาเต้กับทางด้านของฝั่งซูบีเมนดี้ใครควรจะมาอุดกลางโบแมนยูนะโดยอูกาเต้กับซูบิเมนดี้ทั้งคู่เนี่ยกำลังเป็นข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูโทษฐานที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกันเพียงแต่ว่าสไตล์การเล่นแตกต่างกันในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นซึ่งมาเนอัลอูกาเต้นะผมถูกจัดให้อยู่ในประเภทบูล้างผลานบทขยี้ทำลายเกมรุกคู่แข่งโดดเด่นในเรื่องของการเข้าปะทะแย่งบอลและก็ตัดบอลจากคู่ต่อสู้ส่วนมาตินชูบีเมนกาเนี่ยชูบิเมนดี้นะฮะจัดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่สายเทคนิคบางซ่อนใช้สมองในการเล่นมากกว่าพละกำลังสามารถคุมจังหวะพางกำหนดทิศทางในการเล่นได้ดีอีกด้วย โดยว่ากันแล้วขอให้นึกถึงรุ่นพี่สายพันธุ์กระทิงดุอย่างทางด้านของเซอร์คิโอบุสเกตหรือว่าโรดี้นี่แหละครับสำหรับเด็กผีผมบอกว่า ใครก็ได้งานนี้เอาหมดทุกคนอยู่แล้วเพราะต่างคนก็ต่างมีดีคนละแบบกันไปคล้ายๆคนหนึ่งก็คล้ายๆกับรอยคีนอีกคนหนึ่งก็คล้ายๆกับคันไมเคิลคาริกหากว่าแมนยูต้องการจะทวงคืนความยิ่งใหญ่ก็ต้องหามิดฟิลด์ตัวรับตามแบบฉบับของสองคนนี้ให้จงได้เพราะหลักฐานชัดเจนมากส่วนเรื่องของการคว้าตัวผู้เล่นสองคนนี้มาร่วมทีมเปเชต้องการค่าตัวมานู อย่างต่ำๆประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่แมนยูต้องการจ่ายถูกกว่านี้ขณะที่ชูบีแมนดี้เป็นซาวเบสตามธรรมชาติไม่ชอบย้ายทีมหรือย้ายไปที่ต่างประเทศแต่ครั้งหนึ่งแมนยูก็เคยมีผู้เล่นซาวเบสอย่างทางด้านของอันเดรเอเรราแถมการขอซื้อนักเตะจากทีมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายอย่างที่ฝั่งทางด้านของเรอัลโซซิดัดไม่น่าจะใช้เรื่องยากในครั้งนี้ซึ่งหากเงินถึงนะใจผมเนี่ยโอนเอียงไปทางอูกาเต้มากกว่าอยู่แล้วเพราะคิดว่าน่าจะผสมผสานกับคอบบี้เมนูกับทางด้านของฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้อย่างลงตัวซะมากกว่าแถมน่าจะช่วยหยุดปัญหากลางโบในเกมรุกคู่แข่งไม่อยู่จนถูกนะฮะล่อเป้าเป็นประจำที่สำเร็จในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่อีกหนึ่งในใจก็เสียดายทางเทคนิคมันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่ของทางด้านของชูบีเมนดี้ครั้นจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนก็ไม่ได้มันดูละโมบไปหน่อยนะในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ผีจะตัดสินใจยังไงนะฮะกองกลางที่เป็นรูโบแบบนี้คุณจะต้องหาคนมาอุดเพิ่มเติมนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงวิลล่าอีกทีมจับตามองอาเดเยมี่ในครั้งนี้โดยแอสตันวิลล่าเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจคาริมอาเดเยมี่ตามการรายงานจากทางของสื่ออังกฤษโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าฟาบิชิโอ โรมาโน่นะฮะเผยนะว่าจูเวนตุสติดต่อไปหาตัวแทนของกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีเพื่อสอบถามโอกาสในการร่วมงานกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และกำลังรอท่าทีของแนวรุกชาวเยอรมนีรายนี้ซึ่งล่าสุดนั้นเดลิเมลระบุนะว่าแอสตันวิลล่าเองก็เป็นอีกสโมสรที่กำลังจับตามองอเดเยมี่โดยที่ในตอนนี้สิงห์ผงาดต้องมองหาตัวแทนบุซาดิยาบีซึ่งตกลงได้ย้ายไปเล่นกับลีกซาอุดิอาระเบียถือเป็นแนวรุกอีกหนึ่งรายที่ถูกโยงกับวิลล่านะฮะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการรายงานข่าวเลยนะว่าชูอัลเฟริกกองหน้าคนโปรดชาวโปรตุเกสเนี่ยเป็นเป้าหมายของทางด้านของอูไนเอเมรีนายใหญ่ของสโมสรแต่การเจรจานั้นดันเจอปัญหาหลายด้านในขณะนี้ส่วนในกรณีของอาเดยมี่เองต้องแย่งกับทางด้านของจูเวนตุสรวมถึงรายงานข่าวที่ระบุว่าเชลซีก็พร้อมจะลงสนามแข่งขันในครั้งนี้เพื่อจะคว้าหอกไว้สองไปรายนี้เช่นเดียวกันโดยขึ้นอยู่กับวิลล่าเองว่าจะจริงจังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะที่ผ่านมาสโมสรมีข่าวกับแนวรุกหลายคนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ยังสรุปอะไรไม่ได้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไปอีกหนึ่งรายนะแข้งแมนยูประกาศอำลาทีมเปิดตัวสโมสรใหม่ทันทีโดยปีศาจแดงแมนยูประกาศปล่อยตัวนักเตะอีกหนึ่งรายแบบยืมตัวพร้อมเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่โดยผีแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจปล่อยตัวโจคูกิลกองหน้าอนาคตไกลไว้ให้กับทางด้านของวีแกนอาร์เดนติกสโมสรในลีกวันยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลใหม่ สำหรับทางด้านของฮูกิลในวัย ยี่สิบ ปี เพิ่งจะซัดประตูสุดสวย ช่วยให้ทางด้านผีเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ไป สองต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุด และก็ยังให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยนะว่า ได้รับคำแนะนำดีๆจากหน้าของรุชฟานนิสเตลรอย ตำนานกองหน้าของปีศาจแดง ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะย้ายไปสู่วีแกนเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้ฮูกิลกล่าวได้เลยนะว่าผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ถึงจะใช้เวลารอคอยสักนิดหน่อย แต่ผมก็มีความสุขที่สุด และก็รอที่จะเริ่มต้นแทบจะไม่ไหวในครั้งนี้กันแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ